ฉันอยู่ตรงนี้ เธอได้ยินไหม คนที่เธอเคย ทำให้เขารู้จักรัก ฉันอยู่ตรงนี้ ยังอยู่บ้างไหม คนที่เธอเคย ทอดทิ้งเขาไปให้ฉันเดียวดาย เมื่อวันเวลาผ่านเลย หัวใจคนจะเปลี่ยนไป แต่เธอรู้บ้างไหมทำไมฉันมีแต่เธอ เพราะยังรักถึงยังรอ เพราะยังเจ็บถึงยังรอ ใจยังเฝ้าแต่ขอให้เธอย้อนคืนมา หัวใจแสนทรมาน ต้องการให้เธอมาเช็ดน้ำตา อยู่กับฉัน เพื่อทดแทนวันเวลา อย่าพรากกันอีกเลย ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันเจ็บเพียงไหน รู้สึกอย่างไร ที่เห็นฉันเป็นแบบนี้ ฉันอยู่ตรงนี้ หนาวเหน็บแค่ไหน ถ้าหากเธอรู้ จะทิ้งฉันไปอีกไหมคนดี เมื่อวันเวลาผ่านเลย หัวใจคนจะเปลี่ยนไป แต่เธอรู้บ้างไหมทำไมฉันมีแต่เธอ เพราะยังรักถึงยังรอ เพราะยังเจ็บถึงยังรอ ใจยังเฝ้าแต่ขอให้เธอย้อนคืนมา หัวใจแสนทรมาน ต้องการให้เธอมาเช็ดน้ำตา อยู่กับฉัน เพื่อทดแทนวันเวลา อย่าพรากกันอีกเลย เพราะยังรักถึงยังรอ เพราะยังเจ็บถึงยังรอ ใจเฝ้าแต่ขอให้เธอย้อนคืนมา หัวใจแสนทรมาน ต้องการให้เธอมาเช็ดน้ำตา อยู่กับฉัน เพื่อทดแทนวันเวลา อย่าพลาดกันอีกเลย ขอบคุณมากครับ
เอนรินทร์สวัสดีเอ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับนี่ศิลปินน้องใหม่ค่ายแกะกล่องของค่ายเอ็กแซกกันทีเดียวนะจ๊ะ อ้าวชอบไหมชอบไหมขอเสียงหน่อยเร็ว ร้องตามกันได้หลายท่านเลยทีเดียวนะฮะนี่ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเอ๊ะพี่เอเป็นใครเฮ้ยเธอมีป้ายแล้วเธอ เอ
อ่า
อเธอมีป้ายแล้วเธอ อาจจะยังไม่รู้ว่าน้องเอเป็นไหนจริงแล้วน้องเอเป็นนักแสดงของโรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์เล่นมาหลายเรื่องแล้วนะฮะ
ถูกต้องครับ ครับผม
แล้วก็นี่นะความสามารถสูงจริงนะฮะออกงานครั้งแรกเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับพี่ตื่นเต้นผมตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้นดูหน้าน้องตื่นเต้นมากนะฮะยังไงก็ให้กำลังใจน้องเอได้
ครับผม
ขอถามหน่อยยังรักยังรักยังเจ็บยังรอพูดถึงมุมมองความรักแบบไหน
เอ่อมุมมองความรักนี้เป็นมุมมองความรักที่ค่อนข้างแบบรุนแรงจริงจัง
รุนแรงฮะ
หมายเอ่อหมายถึงผู้ชายคนหนึ่ง
อ่าฮะ
รักผู้หญิงคนหนึ่ง
ยังรุนแรง
อย่างรุนแรง
ยังจริงจัง
ตกหลุมรักอย่างรุนแรงอ่าผู้หญิงคนนี้รักให้ความรักกับผู้ชายคนนี้
อ่าฮะ อ่าฮะ
ให้ความหวังผู้ชายคนนี้
อ่าฮะ
แล้วก็ทิ้งเขาไป
โอ้โห
อ่าผู้ชายคนนี้ก็เสียใจมากครับ
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นเขาก็รอคอยความรักหวังว่าจะได้มีผู้หญิงนั้นกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง
อ่าฮะ
แล้วก็คิดไปว่าถ้ากลับมาแล้วจะไม่ยอมปล่อยให้ไปไหนอีกเลย
โอ้โห
เป็นไงฮะรุนแรงไหมฮะ
รุนแรงมากครับเรียกว่าเอาไปขอจับปลาไหลเลยทีเดียวนะฮะนะฮะไม่ให้หลุดมือเลยทีเดียวเอาล่ะงั้นก็ติดตามมาได้นะผลงานเพลงแรกในชีวิตของเอนรินทร์นะครับผมน้องผมวันนี้มีความสามารถสูงมากอยากให้ทุกคนรับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยอ่า
ครับผม
ถึงศิลปินคนต่อไปจะไม่แนะนำอะไรบ้างไปไหนเราอยู่กันก่อนได้เหงาเออศิลปินคนต่อไปจะไม่แนะนำอะไรมากเพราะเขาคนนี้คือบุรุษหนุ่ม ผู้มีเสียงร้อง และหน้าตา เป็นอาวุธ รุจซา